สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุภูสคนสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกสวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ ตี๋มายด์บ่ได้เอาขากล้องมานำเด้อค่ะนะคะ ตี๋มายด์กะ มาส่งลูกหาหมู่นะคะกะสิขึ้นบ้านมาที่นี้พี่น้อง นะคะ ว่าสิไปทำความสะอาดบ้านเฮ็ดอีกแล้วค่ะ ว่าสิ ว่าสิถูตรงใต้พรมนะคะเอาเอาพรมออกแล้วก็จะสลัดสลัดเนาะฝุ่นเฟิน อ่ามันก็สิก่อนะพี่น้องหรือจะเฮ็ดมื้ออื่น อยู่ซื่อๆบ่เป็นตี๋มายด์ก็ได้เฮ็ดซุมื้อซุมื้อนะคะ อากาศดีค่ะพี่น้องแต่ว่าก็หนาวค่ะ อากาศดีแต่ว่าก็หนาวค่ะพี่น้องเห็นฟืนบ่ค่ะฟืนนะคะ นี่นะคะ อากาศดีค่ะมื้อนี้อากาศดีนะคะ ก็บ่เป็นหยังหรอกตี๋มายด์ก็สิไปเฮ็ดทำความสะอาดบ้านนะคะก็สิ ลาบปลาหมึกกินนะคะ ทุกคนลาบปลาหมึกกิน แต่ว่าตี๋มายด์ลืมแช่ข้าวเหนียวไว้บ่เป็นหยังค่ะแช่แป๊บเดียวนะคะแล้วก็สิทอดไข่ไว้ให้ตี๋น้อยนะคะ ทอดไข่ ว่าเขาเจ้าตัดออกตำบักหลายเลยค่ะอันนี้เพชรเป็นฟืนนะคะ พอเขาเจ้าตัดแล้วเขาเจ้าก็จะเอาอ่าไม้เนี่ย ไว้ถ้า ช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้องอันนี้ไม่สิเขาหน้าร้อนเนาะเนาะอ่า อ่าดอกไม้นะคะดอกไม้ใบไม้ก็เริ่มเขียวเริ่มป่งนะคะผลไม้ก็ อ่าเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มสีขึ้นชีพแล้วเด้อค่ะพี่น้องบางต้นก็ขึ้นชีพแล้วหญ้าเยอะก็ เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะเขาเจ้าก็ตัดออกเบิดเลยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านดีนะคะเพราะว่าเมืองเขาก็สะอาดสะอ้านอยู่แล้วค่ะพี่น้องไปค่ะ ตี๋มายด์สิพาขึ้นไปทางเขานี่นะคะเดินออกกำลังกายจักหน่อยค่ะพี่น้อง นะคะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะเห็นแดดออกก็เลยว่าโอ้ ถ่ายมา คลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งกันนะอาจจะเป็นสถานที่เดิมๆนะคะแต่ว่า ความสวยงามก็ไม่เหมือนเดิมนะทุกคนอืม จะมืดนิดนึงนะพี่น้อง นะคะมืดนิดนึงนะค่ะจะถือจะซ่ากันเด้อค่ะภาพกะสิ บ่นิ่งปานใดเพราะว่าบ่ได้เอาขา อ่าเขาเรียกว่ากล้องนะคะที่มันมีที่จับแต่บ่ได้เอามานำค่ะพี่น้อง นะคะ ไปส่งหมู่แล้วนะคะกะสิให้พ่อเขาไปรับนะคะ หกโมงนะคะอ่าให้พ่อเขาไปรับนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้เป็ดเป็ด พ่อเขาก็ไปส่งอยู่พุ่นอ่ะในหม่อง บ้านหมู่เขาก็อยู่แถวอ่าฮุสเนตพุ่นล่ะค่ะฮุสเนตก็คือในเมืองที่ตี๋มายด์ไปรอรถเมล์ที่จะไปโรงเรียนนะคะทุกคนที่เขาไปซื้อของเขาไปหารัฐบาลกันนั่นแหละหมู่บ้านหมู่นะคะ การนั่งรถเมล์ไปก็สิบห้านาทียี่สิบแล้วแต่เขาขับช้าขับเร็วนะคะถ้ารถ ถ้าขับรถไปก็ประมาณสิบห้านาทีนะคะทุกคนโอ้ดูดูไปดูเป็ดน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคนเนาะ ไหนๆเราก็ย่างมาแล้วเราก็ดู อะไรเพลินๆไปนะคะ อากาศมันดีสวยด้วยค่ะ อืม อากาศมันดีแต่ว่ามันก็หนาวอยู่นะหนาวอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เอาไปทางไหนล่ะ ก็ ก็เห็นเป็ดน้ำอยู่ไปทางไหนล่ะพี่น้อง โอ้แดดดีให้นะคะทุกคน ปีนี้ก็ตี๋มายก็บ่รู้สิได้ไปไสบ่เด้อพี่น้องนะคะคงสิบ่ได้ไปดอกค่ะ เฮ็ดงานก็บ่รู้ว่า จะได้เฮ็ดบ่นะคะ ทุกคนจะได้เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายปานใดนะคะ แต่ว่าก็ได้ส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮา นี่แหละอู้นี่นะคะ เป็ดน้ำเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็ดน้ำจะเห็นบ่ลอยลองแรงลองแรงเนี่ย อ่าน้องเป็ดนะคะสามตัวหรือสองสองตัวนะคะ ไปแล้ว ลอยลงแรงลงแรงหนีเราพี่น้อง <laughs> น้ำลงนะคะ น้ำใสติงลิงเลย ปีนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมสถานที่นี้จำได้ไหมที่ตี๋มายชอบมานั่งนะคะ ทุกคน ตี๋มายก็ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ก็มันก็สะดวกเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนนะ ตี๋มายก็เป็นคนมักย่างอยู่แล้วค่ะนะคะย่างออกกำลังกายนู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคน เป็นป่าเลอะป่าก็สิเริ่มเขียวแล้วได้บัดพี่น้อง นะคะผักสะเดาป่าก็สิเริ่มขึ้นกระเทียมป่าก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวตี๋มายสิพาไปเก็บกระเทียมป่าก่อนเนาะค่ะทุกคนบ่อึดแต่ของกินค่ะหน้าร้อนนี่นะคะเฮ็ดเฮ็ดก็สิออกแล้วนี่ตาม ปีนี้บ่รู้ว่าสิออกหลายออกน้อยเด้อพี่น้องบ่รับประกันว่ามันสิหลายบ่รับประกันว่ามันสิน้อยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็บ่ได้ขึ้นไปหาเลยนะไม่ได้ขึ้นไปเลยปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปเลย นะคะ แต่สะเดาป่าได้กินอยู่นะคะ กระเทียมป่าก็ได้กินอยู่ ผักกูดยังไม่ได้กินหามาหลายปีแล้วแถวนี้มันไม่มีนะคะ ทุกคน ถ้ามีมันก็ต้องขับไปที่อื่นนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้นะคะ ว่ามันมีตรงไหนเนาะ เออไปค่ะทุกคน บริเวณนี้นะคะ เอา อากาศดีๆไม่มูเจ้าเบิงเบิงแต่หิมะ เบิงแต่ลมแต่ฝนเราเบิงอากาศบัดที่นี้พี่น้องดีอยู่ค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ มันจะเข้าฤดูหน้าร้อนแล้วนะคะ แต่ยังไม่ร้อนคักได้พี่น้อง มันก็มี อ่าบ้านตี๋มายน่ะข้างล่างนะมันหนาวอยู่แล้วแหละ แต่ยังไม่ทันได้ปิดอุ่มหรอกค่ะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวรอสักประมาณ ใกล้ๆจะสิ้นเดือนเนาะตี๋มายก็สิ เริ่มปิดอุ่มแล้ว เพราะว่า เฮาอยู่ชั้นล่างชั้นใต้ดินมันอากาศมันก็สิเย็นๆจักหน่อยแน่ค่ะพี่น้อง นะคะ เปิดหลายมันก็เปลืองไฟนะคะ อันใดเฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดค่ะพี่น้อง อันใด คล้ายๆว่ามันไม่มีใครช่วยเราอะนะ เราทำงานทำงานจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องรูดพอแล้ว เออถ้าเรามีไม่มีงานไม่มีเงินอ่ะ ก็เหมือนหมาตัวนึงนะ เออ ไม่มีเงินนี่หมาแทบจะไม่มองเลยค่ะอย่าว่าแต่หมาเลย <laughs> คนก็ยังไม่มองเลย <laughs> ไปค่ะทุกคน อ๋ออันนี้เขาเอาหัวออกแล้วนะคะทุกคนนี่เขาเอาหัวออกแล้วไม่ล้อมแล้วนะคะตะกี้ นะคะนี่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอันนี้เป็นต้น อ่าต้นสะเดาป่านะนี่ยอดงามมากเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านฮิตะนะคะทุกคนเข้าไปข้างในเนี่ย ผลไม้เต็มเลยค่ะ ผลไม้ป่านี่ก็เยอะแยะนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย ผลไม้ป่านี่เยอะแยะเลยนะคะ หาพริกหาเกลือมาเลย ปีนี้สิเอา <laughs> สิเอาพริกเกลือลงมากินแอปเปิลน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าก็ระวังบักหกบักเห็บในเด้อผู้ใดไปเก็บเห็ดปีนี้ก็ได้บักเห็บมันสิมีแบบมีพิษกับบ่มีพิษเด้อค่ะพี่น้องระวังกันแน่ มันสิมักอยู่ งามคงงามขาเด้อพี่น้อง ข้างหลอกข้างหลังไตหอกไตหูนี่ ระวังกันนะคะมันสิเข้าหูนะคะพี่น้อง ทางที่ดีเวลาไปเก็บเห็ดน่ะ ใส่อ่าหมวกกันน้ำไปก็ดี ปิดหูปิดหยังไว้มันเข้าไปทุกอย่างเด้อค่ะ แล้วก็ซื้ออ่าสเปรย์ฉีดอ่าเห็บพร้อมเด้อพี่น้องเห็บป่าอันตรายค่ะ ถ้าเจอเห็บพิษเนี่ยโอ้ยหมู่เจ้าไข้เลยเด้ ลังลูกเต้าเราก่อเฮานี่ก็ต้องระวังนะคะปีที่แล้ว บางเห็บนี่ไต่โตตีหน่อย สามสี่ โตมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยอีกแล้ว <laughs> ดีที่ว่าตีไม้ไปเห็นนะคะทุกคน บ่ทั้งสันเขาหูห้ำหน่อยแน่ๆเลยนะคะ คำหู แล้วเวลามันกัดเนี่ย เฮาจะดึงปุดเด้อพี่น้องบ่สัน แขวมันก็สิปักอยู่ทั้งในเนื้อเฮาเด้ เฮาต้องหมุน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 ออกนะคะทุกคนเออ หมุนหมุนออกแล้วแขวมันจะได้หลุดไปนำ โอ้ โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย เศร้าแหบแหบ <sighs> ยังออกกำลังกาย โอเคเศร้ามีแห้งจังหน่อย <laughs> โอ้ มันเป็นโน่นขึ้นมัน มันเป็นโน่นสูงพี่น้องมันยางมันก็เลยเศร้าแหบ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  นะคะ เดี๋ยวพักตรงนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่นะคะพี่น้องนี่ เขียวแดดนะคะ ประมาณนี้ขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนบ้านเราแหละ แต่มันต่างที่ว่า มันต่างที่ว่ามันไกลกันเฉยๆทุกคน ค่าเงินค่าหยังค่าครองชีพ วัฒนธรรมบ้านเขามันต่างกับบ้านเฮานะคะ อ่ะ ตี๋มายสิลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเอาแตะรูปวิวรูปหยังมาให้หมู่เจ้าเบิ่งหลาย ข่อยก็ย้านหมู่เจ้าเบื่อเจ้านายเนาะพี่น้องเด้อจั่งใดกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันเข้ามาหลายๆเด้อจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตี๋มายไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใด ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะคะ ตี๋มายก็ขอให้หมู่เจ้านะคะอยู่ดีมีแฮง พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีกิน มีเก็บมีใช้นะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะ มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะกันทุกๆคนเด้อพี่น้องคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลากันไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะสลังเฮค่ะ